หวานไม่เกรงใจลูกลีเดียและแมทธิวเสิร์ฟช็อตหวานๆจุ๊บริมสระคนแห่แซวคนที่3มาเถอะ แต่มีภรรยาคู่นี้ครับเขาหวานกันไม่แผ่วกันเลยจ้าคุณผู้ชม แม้จะมีลูกชายลูกสาวอย่างน้องดีแลนและเดมี่แล้วแต่ลีเดีย ศรัณย์รัชต์และหนุ่มแมทธิว ดีนนะครับก็มีซีนช็อตหวานๆกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันออกมาให้ได้อิจฉาตาร้อน อย่างกับคู่รักข้าวใหม่ปลามันกันอยู่เสมอยิ่งพักหลังๆนั้นครับเวลาจัดทริปยกครอบครัวไปเที่ยวที่ไหนก็จะเห็นความหวานของทั้งคู่ตลอด และนั่นก็ทำให้หลายคนต่อหลายคนนะครับลุ้นแล้วลุ้นอีกลุ้นตามทุกช็อตหวานว่าคนที่3นั้นจะมาเมื่อไหร่กันนอ อย่างล่าสุดนั้นก็มีช็อตน่าลุ้นอีกแล้วครับเมื่อลีเดียได้โพสต์ภาพจุ๊บสามีที่ริมสระว่ายน้ำซึ่งในภาพนี้ครับก็มีลูกชายน้องดีแลนยืนมองอยู่ด้วย ทำเอาแฟนคลับนะครับแห่คอมเมนต์เชียร์ให้มีทายาทกันอีกแล้ว แม่เลยนี่ครับจะเป็นการบอกลูกชายว่าเดี๋ยวมามิ daddy จะมีน้องมาเล่นด้วยแล้วนะจ๊ะ อ่ะรอลุ้นกันครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ